สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำโจทย์ Match Current โอ้ไม่ใช่ Mesh Mesh Current Analysis ผมจะแก้ด้วยวิธี Mesh Analysis ตามลูกศรของรูป ไอ หนึ่ง นี่ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เรามาเริ่มกันเลย ไอ หนึ่ง เราจะมาหา ไอ หนึ่ง ก่อน แต่ก่อนที่จะหา ไอ หนึ่ง ผมขอกำหนดตัวแปร ผมจะกำหนดว่า A B ผมจะกำหนดว่า ผมจะกำ